ครับ อนิจจาวัฏสังขาราครับ อุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตตวานิรุชฌนติ เตสังวูปสโมสุโขครับเนี่ย สภาพอัตภาพสังขารร่างกาย ธาตุของเราท่านทั้งหลายสุดท้ายก็เหลือเพียงเท่านี้เอง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
โอ้ เจ้าของ YouTube ไว้นี่ จ้าเลย
สังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนะทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ สุงรัตนะทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตาติยามปีมยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนะทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง โตติยาปิธัมมังสรณังคัจฉามิ โตติยาปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยาปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ราเมริยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทาสมาธิยามิ ทุติยาปิอิมานิปัญจสิกขาปทาสมาธิยามิ ตาปิอิมานิปัญจสิกขาปทาสมาธิยามิปฏิคันเทสุรังยาจาตะปฏิกัสสะปฏิกาเตติกัมมังกัมมัง
ยาร์ใครมาเลยคะ โอ้ ยิงจริงจ้องจริงมีสู้แบบนี้เลย อ๋อบอกรูปโล ยาร์
รอรอหน้าเมียนนู่นป้ายังเห็นหน้าเลย เคยขาป้าใส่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  เออเอออย่างนั้นพอเห็นมาอยู่มืดๆจะเห็นเนี่ย
มาที่หลง
เคยเต้น่าเคยเออเขาให้ส่งที่หน้าโอเคโอเค
ไว้แต่เย็น ไปเมื่อวันที่ เอาเวียน รอแต่ยัง รอแต่ยังยังเล่น มันทำกันได้เลย เดี๋ยว
ร
บน เวียนเวียนมาบนยังไง
โยจุดชั่ว
ที่สุดในเรื่อง กหาการังภวิสันโตทุกขาชาติปุณาปุนังการังคติโสเสียปุณาเกหังนาคาหาสิกาปะเตตาสุกาภาคา ภูตังวิสังขตังวิสังขารคตังจิตตังตัณหานังขยมัจจคาติ อกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมา วิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินอุปาทานิยธรรมาอนุปาทินอุปาทานิยธรรมาอนุปาทินนานุปาทานิยธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตกสวิจาราธรรมาอวิตกาวิจารามัตตาธรรมาอวิตกาวิจาราธรรมาปิติสกตาธรรมาสุขสกตาธรรมาอุเบกขาสกตาธรรมาทัสเนนะปหาตาปะธรรมาภาวนายปหาตาปะธรรมาเนวทัสเนนะภาวนายปหาตาปะธรรมาทัสเนนะปหาตาปเหตุกาธรรมาภาวนายปหาตาปเหตุกาธรรมาเนวทัสเนนะภาวนายปหาตาปเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสกาธรรมาเสกาธรรมาเนวเสกานาเสกาธรรมาปริตาธรรมาปกตาธรรมาอัปมานาธรรมาปริตารมณาธรรมาปกตารมณาธรรมาอัปมานา รมณาธรรมาหินาธรรมามัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมานิยาติยตาธรรมาสัมมา นิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามัคคารมณาธัมมามัคคเหตุกาธัมมามัคคาธิปติโนธัมมาอุปนาธัมมาอนุปนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุบันนาธัมมาอติตารมนาธัมมาอนาคตารมนาธัมมาปัจจุบันนารมนาธัมมาอัจตาธัมมาปหิทาธัมมาอัจตปหิทาธัมมาอัจตารมนาธัมมาปหิทารมนาธัมมาอัจตปหิทารมนาธัมมาสนิทัสนสัพปติกาธัมมาอนิทัสนสัพปติกาธัมมาอนิทัสนาปฏิกาธัมมา
เอาที่ใด
ปานปวดใจไหมน่ะ
นี่มันไม่
เออเออเออ
เรียนได้เรียนเรียน
ญาติพี่น้องของคุณพ่อวีลูกหลาน
ไอ้ข้างตามมันมันชีลับ โอ้ยเชียมเลยไหวชี้เจอเจอเด้อ่ะ เดี๋ยว อยากเดี๋ยว
โอ้ยเบียร์ดิ
อ่า
ลาพังเด้อ
ไหว ตาเอ้ยบ้านกะคันเดอครีมตืด
บ้านลงมือใส่
เจ๊ดื้อ จับตาโอ้ย
เฮ้ยเรียกซอเด้อ
ไป
ริงริงลำที่กันครับผมลำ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 ยาวเอเลียว
โอ้ยนางเอ้ยไอ้ลูกไอ้ว่ามาเลยนางเด้ออยู่บ้านตุนดูดเอ้ยพี่น้องโม
เราจะได้นะ
นั่นเลย
แม่เรียนสีมจ้ะ
เด็กแต่ผู้หญิงถูกติว
ลูกเนนนะครับ พี่เนนที่ บวช
เฮ้ยเนาะ
ใน
เจ๊ได้เจ๊ได้เจ๊ได้
ฌาปนกิจศพนะครับ ตรงนี้ครับ
ไว้ตนะไว้ตนะ เอ้ยเธอกลาง ยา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  กุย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  เนี่ยเนาะบานยัวแดงยัวแดงยัวเฮ้ย
<laughs> จวลเลย
จวดเลย
<laughs> จวลลุยเนี่ย อ่าพอ
พี่เนน
โอ้ย
อ่ามอนมอนพี่เนนมอนมอน ชิ้นสองชิ้นเอามา
พิธี
อะไรไปล้างมืออยู่ดิครุเด้อ
นะครับ
เฮ้ยนี่ตุกเลย ตามเรียบร้อยกินไฟเลยตามมับไฟจาระ โอ้ยโอ้ยจะพาไปไฟ นั่นนั่นนั่นบ้านเราโอ้ยบ้านเรา
ได้
โอ้ คนเจ้าโม่อะ ลงมาเลย
เจ้ามือด้วยบัตร
เข้ามา
ลูกหลานของคุณพ่อวีนะครับ เก็บ กระดูกอัฐิธาตุของคุณพ่อนะครับ
ไปตรงไหนไปกล้วย
โอ้ยสามนะโอ้ยสามนะโอ้ย
เก็บขึ้นรถเลยครับอันนี้เสร็จแล้วเก็บขึ้นรถเลยเด้อ
สามชิ้นไป
ครับ
อันนั้นเอาไว้เก็บใส่กดไว้
ครับ สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชฌันติเตสังโวปัสสโมโหนะครับ ถ้าอย่างไรท่านสามารถ ไปดูความหมายนะครับ
หาปันแกเจอเด้อหาปันให้เจอ
คำอธิบายเดี๋ยวผมจะฝาก ข้อความ อธิบายเหล่านี้ไว้ที่ คำอธิบายกันแล้วกันนะครับ ตรงนี้ครับ Dhamma Series ฝาก กับท่านผู้ชมด้วยครับ ฝนตกอีกแล้วครับ พ่อวีของเราเองนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝนตกแล้วครับพอเก็บกระดูกเสร็จปั๊บฝนเริ่มมาอีกแล้วครับ
ฝนตกแล้วฝนตกแล
เผาเสร็จฝนตกครับ พอเก็บกระดูกกำลังจะเสร็จฝนมาอีกแล้วครับท่านนะฮะผู้ชมครับ ส่วนส่วนนี้จะไว้ในโกศนะครับโอ้โหกระดูกคุณพ่อขาวมากครับ
จอย
เอา
เจ้าว่าพี่ งนาคนเจ้า
ลือตลอดเลยลือตลอดเลย
เอ๊ะอยู่ไหน
ไหน
น่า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 โป๊ะ
ยังไม่ได้เซ็นน้องนะคนเจ้าไม่ได้เซ็นบ่
นะปู ปูมานะ
ไอ้คนเจ้าไม่ได้เซ็นบ่
เอาวิววิวมา
โกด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 
โอ้ตัวไหน
ตุกยูนเต็กนกนี่
ไอ้ยี่อยู่บนตู้ร้อยกว่าบาทเลยไม่ได้เซ็นบ่
โกดโกดโกด
เดี๋ยวนี้เจ้า
ตัวเรียกจะ
หน่วย
ตัวเลี้ยง
อ่าล้าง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 
อ่า จับ เออจับ
อ่าน้ำหอม
เออโดงเออ
เออเลี้ยง
อ่านี่น้ำหอมเอา
น้ำหอมน้ำหอมนะโอ้นี่ล้างสครับ
เลี้ยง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 ตอนนี้เซ็น
น้ำหอมแกะเรียง
ตอนใส่โกด
เอา
อ๋อ
พอพอพอ
เอาเอา
เออตุ๊กไก่ตุ๊กไก่
เอากดมาแล้วใส่เลย
อ่ะชบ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 เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่าค่อยอ่ายก หัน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 
เด็ดน้ำก่อนใส่ตังไปเลยได้ไหมคะ
นี่ใส่ได้ใส่ได้
ฝนตกแล้วนะครับ
ใส่เลย มาเหยียบใจ
อ่ะ เออลงไปเอา
อ่า
เบอร์เบอร์เซ็นเบอร์เซ็นยังไม่เปิด
เปิดยัง
เดี๋ยวตะกี้ก็ต้องเมียน่ะนี่ไหน
ไป
ไม่มีอะไรรถ
เบอร์ อันนี้ก็เบอร์หวาน
มิงทำ
ทำเลยอ่ะ
เออ
โอ้
ทำไมบะเลย
บาน
เออนั่นแหละสาธุอ๋อหน้านี่กรวบเออนู่นนู่นโกดนะ
ได้กรอมกับบ้านโคตรปิงเลย
เลื่อนหมดเลื่อน
เธอยัง
เลื่อน
นู่นนู่นปี
ยังก็นี่แต่ไหมยัง บ้านหลังสุดท้ายอ่ะ
ครับบ้าน
เมนบ้านนั้นอยู่ โอ้ยเมนบ้านก็พี่อ้อ
กลับบ้านเด้อ กลับบ้านกลับบ้านพ่อพี่กลับบ้านกลับบ้านหอบเจ้าหอบเจ้าเด้อ มาเด้อเอาวีเด้อกลับบ้านกลับบ้านหอบเจ้าเด้อเอาเด้อ ตดาบาดพื้นนี่โอ้ยใหญ่ใจปรือ โอ้ชุ่มฉ่ำ โอ้ตาแกพาความชุ่มฉ่ำมาให้ <laughs> ตก
นาสนิกี นาสนิกีโดตุเตียน
นะครับมาถึงบ้านแล้วก็จะมีการประกอบ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ในช่วงภาค ค่ำต่อไป ถึงบ้านแล้วนะครับ คุณพ่อสมบูรณ์นะครับอ้วนสุนำหรือคุณพ่อวีของเรา ชาตะนะครับวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อย